When you're gone, I know that I can't take no more. It ain't no lie. I wanna see you walk out the door, baby. Bye, bye, bye. Don't wanna be a fool for you. Just another player in a game for two. You may hate me, but it ain't no lie, baby. Bye, bye, bye.
ตึกใหม่มีป่ะพี่
แม็กเดี๋ยวพี่ยิงเองแม็กวิ่งไป ไอสัตว์ลืมใส่ลูกไอ้เหี้ย
สวย มีคนขับรถมา เร็ว จอดแล้ว เฮ้ยริว วี วี เอส ใช่เปล่า
เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตายตายพี่เต๋าถอยพี่เต๋ามาเอารถมาเอารถ เร็วเดี๋ยวเราจะทิ้งพวกมันเดี๋ยวลูกซอง ซองก่อนไป ขับรถดิ
เอามึงขับดิมึงขับดิ ไปโก้
โอ้โหไม่อย่างรู้อ่ะมันฟังเสียงเป็น
เอสที่ไหนริว
มึงชื่ออะไรวะ
หน้ากูหน้ากูอยู่ตรงเต็นท์เนี่ยกูยิงตายไปสองสามคนแล้ว
ตรงเต็นท์ใช่ไหม
เออ
ไป
มาชาร์จเลย เฮ้ยเอามารับมารับกูหน่อยรับกูหน่อย
เฮ้ยมันฟักเกอร์
รับตีด้วยรับตีด้วยรับตีด้วย
เออชาร์จเลยชาร์จแม่งเลย ชาร์จแม่งเลยชาร์จแม่งเลย
ตรงไหน
ชาร์จแม่งเลยกูขอให้กูขอให้ชาร์จเลยชาร์จเลย
เอาเลยพี่เต๋าลง ตายหนึ่ง ตาย
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วนั่น
ตายสองตายหมด
ไปหมดไอ้
นั่นแหละนั่นแหละครบแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปแล้ว what the fuck
เก็บดิเก็บดิ
ไปแล้ว เต๋าไปไปกับพี่คุณไปด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่า โอ้ยเหี้ยกูโดนลุมโอ้โห
มันนอนมันนอน
ไอ้เหี้ยหน้าผมมันมี
นอนอยู่เนี่ย
ไปแล้ว
อะไรวะไม่ช่วยกูก่อนวะ โอ้โหเหี้ยช่วยแค่นี้อย่าช่วยเลย
กูส่งพวกไป กูส่งคนไปรอช่วยมึงอยู่ควาย
พี่ริวงอน
ช่วย
เฮ้ยปืนที่อะไรวะไอไอ
งอนงอนงอน
กูขอตายตั้งกี่คนไอ้เหี้ยช่วยกูนิดเดียวแล้วไป
งอนงอน งอน งอน
เขาเรียกว่ากลยุทธ์ไอ้ควายไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
กลยุทธ์คุยเลยมึงมาเล่นอย่างนี้ตลอดไอ้เหี้ยรถก็
โง่ไอ้เหี้ย
มึงไอ้คุยไอ้เหี้ยไม่ช่วยกู
โอ้ย
เหี้ยไอ้โง่ไอ้เหี้ยเร็วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโง่เร็ว
โอ้ย ของโดนมันเคลียร์แล้วไอ้เหี้ย
โวยวาย พี่ริวร้อนพี่ริว
ลงอีกไหมเนี่ยไม่ลงกูจะไม่ได้เล่นนะ
เดี๋ยวกูกลับไปช่วยไม่ต้องร้องหรอกริว
ยอมตายก่อนเลย กูไม่มีปืนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ ร้องเป็นไก่ตาแตกเลย
ยิงกูมาเลยไอ้เหี้ย ไม่มีปืนแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย
ทำเป็นงอนทำเป็นงงทำเป็นงอน
เอา
ไอ้ขี้
เอาเช่นรู้กันเองเฉยเลยไอ้เหี้ยงงเลย
มากลับไปช่วยแล้วริวไม่ต้องร้องเพื่อนกูไปแล้ว
ตายแล้วพี่ริว
อะไรมึงที่เสร็จแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวมึงเอาปืนไปทิ้ง
อะไรมาขับรถไปเก็บมา
เก็บที่ safe zone เลยเหรอ
เออ
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
โคตรเร็วเลย
<laughs>
ซิ่งมาเลยกูเกิดแล้วแม็ก มันใช้ไอ้ไฟสีแดงว่ะไอ้เหี้ยเนี้ย
สีแรงสีแรง
พวกเราไม่มีใครไปอ่ะนี่เลยอ่ะ